เว้ยผลเพชรเว้ย
ไงล่ะ
ดวงโคตรดีสุ่มนั้นดวงโคตรดีอ่ะพี่สุ่มดวงโคตรดีอ่ะ แต่อันนี้ผลเพชรต้องมาแล้วท่านผู้ชมผมได้กินผลเพชรแล้วเฮ้ยหมวก แล้วเอ้ย ใครมันวิ่งหม่องวิ่งหม่องวิ่งหม่องอะไรเนี่ย
เป้ง
อ๋อเบ้งอะไร
อะไร
เบ้งนี่อันนี้ของจริง
ได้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 
โต เพื่อโอ้ ท่านผู้ชม Blox Fruits อัปเดตมาใหม่ซึ่งมีอะไรนะเขาเรียกพลังโอริกินิริมาให้เราฟาร์มท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะฟาร์มเนี่ยขออนุญาตสุ่มผลก่อนน้องเอาตูมาสุ่มดีน้อง
มาสิ
มาท่านผู้ชมก่อนที่จะสุ่มผลเนี่ยคือต้องมีสูตรนะท่านผู้ชมขออนุญาตใช้สูตรเลย1เรียบร้อยทีเผลอท่านผู้ชมโดนดิอย่างเงี้ยท่านผู้ชมสุ่มเลยนะไปท่านผู้ชมลองสุ่มดูท่านผู้ชมเผื่อได้ของดีเผื่อได้ของตำนาน
แตก ซุปเปอร์ดักชายไปก่อน
สุ่มโคตรกากอะท่านผู้ชมแต่ว่า
ใครจะตกตายเลย
เราจะไม่ได้มาฟาร์มในครั้งนี้น้องวันนี้เราจะมาทำอะไรนี่ท่านผู้ชมโอ้นี่งี้นี่โอ้นี่งี้นี่
มันล่าอีเวนต์เหรอ ไปดิไป
อ้าวรออะไรอะไบค์มายังไบค์มาแล้วนะท่านผู้ชมคือเรามีไบค์มาด้วยนะในครั้งนี้เอาตู่ เร่งไม่รอเลยโอนี่เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะมีคนที่ชื่อว่าโอนี้ตรงกลางหรือว่า
ทหารนินจา
ยักษ์ไปว้าไปเลยวุ้ยเชี่ยประตูของเทพเจ้ามารผนึกอะไรเนี่ยมีปีกด้วยเหรอประตูติดปีกท่านผู้ชมแล้วตู่ไปไหนแล้วอะ เอา คืออะไรอะตู่ยังไม่สอนหน้าน้อง
มันมีโซ่มอน NPC แล้วก็มีแบบตกปลา มีสองอย่าง
คือยังไงคือต้องทำอะไรก่อน
ถ้าหาจากมอนได้ตัวละ10ถ้าตกปลาก็
ตัวอะไรมันใช้อีเวนต์โอ
สามตัว 50 60
้ย เวล 3,000 เราจะไหวเหรอตู่ เฮ้ยมันก็ตีได้อยู่นะเอาตายเรียบร้อยโอ้เนี่ยมีคนมาบังท่านผู้ชม
ไป
เฮ้ยเอาโอ้โห
โอ้โดนแย่งหมดเลยเพื่อ
หล่นมา
ไปไปพอเลยคนนี้พอเลย
อ๋อกระเด้งหนึ่งเดาได้เบาเหย่เลยอะแต่พี่อยากฟาร์มบ้างอะอยากฟาร์มก่อนจะขอฟาร์มอันนี้ก่อนดิ
ตกปลาดิตกปลาได้ มันตกปลาสิมันตกปลา
จะฟาร์มอันนี้ก่อนนะโอ้อะไรอะ
มันมีหลายที่มีหลายที่ที่ต้องเดินหา
ใช่เหรอ ต้องรอมันเกิดแล้วมันเกิดน้ำปะเนี่ย
เนี่ยเกิดละ
เฮ้ยไหนอะ
ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยคือเกิดแล้ว
ใช่เหรอไหนอะ
รอด
อ๋อต้องหาเหรอ อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมมามันเกิดแล้วเดี๋ยวจะลองฟาร์มดูท่านผู้ชมเวล 3,000 เลยนะไม่รู้ว่าจะไหวปะเนี่ยตบไปดิ ไหวอยู่ อุ้ยไหวอยู่ ไหวอยู่แปลว่าไม่ไหว แต่ทีนี้มันไม่ได้พุ่งอะไรมาท่านผู้ชมดูดิ ชิวนะอย่างนี้ อ๋อ ได้มา1อัน อุ้ยได้มา4อันท่านผู้ชม40โทเค็นไหนดูสิน้องอุ้ยเหรียญโอนี้โทเค็นท่านผู้ชมได้จากการ drop จาก NPC ท่านผู้ชม เอาเลยไหมล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะรออะไรอย่าท่านผู้ชมมันสุ่มจากครั้งที่แล้วนะใช้เลยดิรออะไรท่านผู้ชม EP นี้ก็ต้องใช้นะ
โอ้
กินดิ
ยังโจอ่ะ
ขออนุญาตรีท่านผู้ชมขออนุญาตรีนะ ไปรีเลยเอาไปที่หมัดคือไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วเลือด อันหนึ่ง
เบ้งไหนมันเปิดตรงไหน
นี่ตรง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยไวคา potion หรอ
ใช่แล้วก็เปิดตรงนี้
ไหนเอ้ยเราใส่ปลาได้ด้วยเหรอ
ใช่ใส่จะได้ potion มา
แล้ว potion ทำอะไรได้อะ
มีร่องหนด้วย
ไปผู้ชมเราลองดูก่อน แล้วครับเนื้อมาทำไมอะยำยำยำ ได้ปลาอ๋อนี่ไงได้ buff มาท่านผู้ชม buff ในการตกปลาเหรออุ้ยได้ 60% ในการอะไรสักอย่างในการฮิวโคตรแจ่มอ่ะไบค์ลองฟาร์มยินน้อง
หิวเลือด
ถึงได้ของดีนะนี่ไงตกสีแดงนี่เหรอ
ใช่ตรงนั้นแหละ
อุ้ยเอาดีท่านผู้ชมลองดูถ้าตกสีแดงๆจะได้อะไรอ่ะ
ก็ได้ปลาที่มันเป็นสายฟ้า
เอาดีๆไม่เชื่อ
นั่นแหละแล้วเรา
ดูท่านผู้ชมมันยากไหม โอ้โหโคตรชิลอ่ะ
ก็จะได้ฉินหยาน
เฮ้ยปลาสายฟ้าเอาดีๆท่านผู้ชมไหนยิงหยานนะ
ต้องเอาไปแลกตกกันต่อไป
ต่อไปเรื่อยๆนะ
ใช่
เกท่านผู้ชมเดี๋ยวตกปลาไปเรื่อยๆนะตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้คือที่แลกปลาเหรอ
ใช่เอาปลาแรกอันนี้อันที่สาม
อันที่3กดยืนยันหูได้70อันเลยเหรอ
มึงตกปลากี่ตัว
พี่มีกี่อันแล้วตอนนี้150อันสุ่มตรงไหนอ่ะนี่เหรอกาชาเนี่ยท่านผู้ชมใช้250โอนี้สุ่มได้10ทีแล้วก็รี2ชั่วโมงก็คือสุ่มได้10รอบแล้วก็รี2ชั่วโมงท่านผู้ชมวู้โอ้
ตรงนั้นแหละ
my god
คือผู้เล่นใหม่มีฮาคิสีนั้นอ่ะ
รออะไรอะถ้าเราได้อะไรได้โอ้ผลเพชรกากไงแต่เราจะเอาหมวกใหม่ตอนนี้
โซโล่ ถ้าเกิดพี่มีสุ่มได้ผลเพชรนะอมเปลี่ยนผลกาแล็กซี่ใช้ผลเพชรเลย
คือ
อมเปลี่ยนผลให้เลย
ได้
เปลี่ยนจากกาแล็กซี่เป็นใช้เพชรอะ
ท้าทายด้านมืดใช่ไหม เดี๋ยวฟังนี้ก่อนท่านผู้ชมมาเดี๋ยวจะลองสุ่มสักโอ้ยโอ้ยอะไรอะ
เรียบร้อยบอสเหรอ
บอสมาโอ้โหเชี่ยได้6 ล้าน
ใครจะไปไหวพี่พินไว้ก่อน
ลองไหมล่ะ
พี่ก็เข้าไปดิประตูฟ้าตรงกลางไอ้ประตูขาว
6 ล้านอะไรเนี่ย600,000 6,666,666ท่านผู้ชมเลขซาตาน
มีแอนิเมชันตอนเข้าด้วยพี่ลองเข้าไปดิ
ไอ้ไม่ใช่ต้องเข้าด้วยเอาไหนอะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวค่อยเข้ารอนแล้วลองสุ่มเหมือนคนละรอบสองรอบกันดีกว่าน้องตู่
โอ้โห
เฮ้ยทำไมร่มเป็นสีนี้อะ
โอ้โห
ก็บอสมา
ใช่เราบอสมาร่มเป็นสีนี้เหรอ
เอาไปเข้าไปแล้วจบแล้วไม่มีแอนิเมชันละ
เอา
อีโอ้ยตึงจัดตึงจัดโอ้ยโอ้ย
ไปเข้าไปแล้ว
ไหนอะมันเป็นยังไงอะแล้วบอสมันเกิดทุกๆกี่ชั่วโมงอะ
45 นาทีมั้ง
โอ้โหตายเลย
ตรงกลางเนี่ยนะเอ้ยอันนี้มันเนี่ย
มันเก่ง
รออะไรเรียบร้อย
ด้านหลังใช่ปะ
ไหนอะ
นั่นไง
โอ้ยยังไม่ทันเห็นตัวบอสเลยไหนมันเป็นคนยังไง
แต่มันไม่ใช่คนนะ
เฮ้ยไบเดี๋ยว
เรียบร้อย
โอ้โหโอ้ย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 
เหมือนเดิมจะไม่เห็นตัวบอสเหมือนเดิมท่านผู้ชมไปเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเราลองดูบอสกันนะบอสเป็นไงเนี่ย
แล้วพี่เชื่อไหม
ไปดิว้าวไปแล้ว
อมโซโล่ไหวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โซโล่คนเดียวอ่ะ
ตาย
อมโซโล่ของมันไหวอ่ะ
ไม่เชื่อ
มันไหวจริงแต่เป็นรหัสหลักกันนะ
โอ้ท่านผู้ชมน่าหลักเลือด6 ล้านยังจะไหวเหรอ
ไหวดิโซโล่ของมันอ่ะ
เฮ้ยมีคนตกปลา
เฮ้ยตกปลาอยู่ไหนอะ
หม กตกปลา
อยู่ไหน
ท่านผู้ชม
<laughs> ใครก็บอกกับของดีไม่มีใครบอกหรอกเอาจริง
ไม่บอกหรอกน้องไบค์ของดีอย่างนี้
ไหนเจอแล้ว
หุย เรียบร้อยมันหายไปแล้วไง
เรียบร้อยอด มีคนอด
<laughs> มาฟรีมาฟรีท่านผู้ชมอย่างเงี้ย
อู้ได้50
กูได้20โอ้โหอย่างน้อย
270แล้วมาดิสุ่มเลยปะล่ะ
ของเองนะ
ใช่
ลองเอ้ยเดี๋ยวนึงเดี๋ยวรอก่อนของพี่จะได้แล้วเนี่ยถ้าพี่ตีนี้ได้ก็น่าจะได้เลยอย่าไปตีน้องมันเสียเวลาใช่พี่ มานั่งฟาร์มนี่ดีกว่าเอ้ยท่านผู้ชมมาได้ครบแล้วมาลองสุ่มดู
ได้ทุกลาน
สุ่ม10 ครั้งรี2 ชั่วโมงของ limited 1 ต่อ 1
มันอยากได้4ฮาคิพอละ
ไปดิลั่น เอาละครับเราจะสุ่มได้อะไรท่านผู้ชม โอ้คูณ2 30 นาที
ผมได้ตังค์10,000
ดีนะ
เนี่ยโอนี้อยู่นี่เนี่ยหายากโอ้ท่านผู้ชมโคตรลืมเลยอ่ะ Congratulation คุณเปิดได้ของกล่องของเกลือไงถ้าจะได้ฟาร์มไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเอาสักประมาณเท่าไหร่ดี 1,000 นายบ้าน 1,000 ไม่นิดนะพี่ว่าก็เยอะอยู่นะ
นิดนึง
1,000
แต่ถ้ามันออกเซิร์ฟเข้าใหม่มันมีตกปลาเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่เหรอ
ใช่
ลองเซิร์ฟเข้าใหม่รัวๆไหมล่ะมาท่านผู้ชมผมก็จะเขาเรียกว่าต่อย monster ไปอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเราจะฟาร์ม monster อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราตกปลาไปเรื่อยๆชิวๆอิ่มๆแล้วก็ตู่กับไบค์แยกกันฟาร์มนะผู้ชมไบค์ไปฟาร์มโลก2ส่วนตู่ไปฟาร์มเซิร์ฟอื่นเราจะได้ไม่แย่งกันใช่ไหมน้อง
ใช่
อิ่มเหมือนทุกคน โอ้ตายโอ้ท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมคือเราฟาร์มเสร็จแล้วประมาณท่านผู้ชมเห็นไหมตอนแรกมีเท่าไหร่
นี่ฟาร์มนัว
AP คูณ2ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งปะน่าจะประมาณ1ชั่วโมงครึ่งไม่ก็2ชั่วโมงท่านผู้ชมเพราะว่าผมได้ XP มาอีกครึ่งชั่วโมงได้ประมาณ2ชั่วโมงเลยแหละเอาหุ้ยเอาตกปลามาพอดีท่านผู้ชมขออนุญาตตกปลาก่อนนะงั้นนะไม่มารอบนี้ไม่มากล่อง แต่ว่ามันมาปลาท่านผู้ชมเป็นอันนี้ปลาทองท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โห หายอย่างเร็วโอ้
รออะไร
อะไรอ่ะโดนตู่มันโจ้ไปท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลองขายปลาดีกว่าท่านผู้ชมว่าเราขายปลาได้เท่าไหร่ท่านผู้ชมคือผมฟาร์มไว้1,300นะเอาเลยไหม โบ้งหู370เท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมผมได้กี่ที ถ้าอีกประมาณ นิดนึงเก็บอีกประมาณ40 80ป้าท่านผู้ชม3 80ตีท่านผู้ชมเก็บอีก80ผมสุ่มได้อีกเพิ่มอีกทีนึง ขออีกสัก80ตัวน้อง
80ตัวเลยเหรอ
รอขี้อ่ะ8ตัวน้องพูดผิดมาท่านผู้ชม
นี่ไง พี่ตกปลาทำ damage ได้ด้วยพี่บีท
ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะ
เอ็งแย่งพี่ไปตัวหนึ่งเหรอ
เออมันตกปลาทำ damage
เพื่อ
ตกปลาใส่มันน่ะ
ใช่เหรอมันทำ damage ได้เหรอ
ไม่รู้ดิ
ไม่เชื่อ
มันตกปลาแล้วมันทำ damage เนี่ย
ไหนอ่ะเดี๋ยวลองดูเนี่ย
ใกล้ๆดิลองกดเร็วๆใกล้ๆดิ นี่
อ๋อเนี่ยทำ damage จริงเพื่ออะไรตัวเองบ้าไปทำ damage
<laughs>
โคตรจะพามั่วท่านผู้ชมทีที่หนึ่งเลยตัวเองสุ่มของพี่ไหม
มาดิ
มาอ่ะดิ 3 2 1สุ่มท่านผู้ชมอ๋อยังไม่ถึงนะยังไม่สุ่มได้มา
ยังดวงกันไหนวะ โดนหลอก อ้าว
เอาอะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยได้กลับมา500ใช้200ได้500
เอ้ยเอาดีมาท่านผู้ชมเราลองสุ่มดีกว่าว่าเราจะได้เป็นอะไรท่านผู้ชม โอ้ได้50,000มาทำเพื่ออะไรอ่ะอุ้ยเอาโอ้
ได้เบส
เหยื่อแบบดีอ่ะเหยื่อคุณภาพดีนะเหยื่อคุณภาพดีท่านผู้ชมเอามาทำเพื่ออะไรเนี่ยไม่ต้องการเหยื่อคุณภาพดีเราต้องการผลเพชรสีแดงเท่านั้น
โกเบต
มาไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมผมฟาร์มฟรีนะเนี่ย
อีปีปี อีปี
EAP EAP เบียว ยาวๆท่านผู้ชมแปะดอกนี้ต้องมาเฮ้ยไม่ได้แล้วพี่ว่าต้องใช้สูตรแล้วท่านผู้ชมมันซ้ำแล้วท่านผู้ชม
เรียบร้อย โอ้ได้ตังค์50,000
มันซ้ำแล้วต้องมีสูตรแล้วมาสูตรก็คือโดดขึ้นมาในที่สูงสุดตรงต้นไม้นี้ โดดรัวเอาในแค่นี้ท่านผู้ชมเราไปต่อสุ่มเลยเพิ่ม ตู
แล้วมันกดพร้อมกัน
ของดีมาแน่นอนอ่ะ
แล้วมันกดพร้อมกัน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยหมวกโอ้โหมันจะได้ผลเพชรอยู่แล้วเอ็งเคยสุ่มได้ผลเพชรยัง
ยัง
เอาดีๆ
เอาดี
มาระดับไหนมาระดับไม่ธรรมดาเนี่ยนะอุ้ยตู อุ้ย
ยอมยอมยอม
เหลือกี่อันเนี่ยท่านผู้ชม
ตะเกียบนะ
ได้ 2รอบอะไปดิท่านผู้ชม โอ้โหดีเสื้อระดับตำนาน
แล้วมาจริง
มาอะไรตู่มีแต่ของกากาของเองอะน้อง
โอ้หมดตูด
มาดิอันนี้คือรอบจริง
Hey, what happened?
โอ้ตู่สรุปท่านผู้ชมสิ่งที่ได้มาคือเหยื่อกับไม้ แล้วก็อะไรแค่นี้อะ
ไม่รู้อะไรไม่รู้แต่ตกปลาก่อนนะขอร้อง
แล้วก็ XP อ่ะเอา
ไม่น่าบอกเลยไม่น่าบอกเลย
เร็วเลยอ่ะตู่มันฟาร์มเร็วเลยท่านผู้ชม
อะไรอะของดีนะ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะฟาร์มตกอีกสักประมาณ10รอบแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสุ่ม10รอบเลยคือเราจะมาเก็บของอีเวนต์ใหม่ท่านผู้ชมแต่มันจะออกไปแล้วเดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ตู่น่าจะกลับบ้านนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาสุ่มกัน
โน เดี๋ยวฟาร์มที่บ้านต่อ
โอ้ยโดนเอาสุดเลยเหรอ
รออะไรอะได้มาละนี่
ไหนน้ำยาอะไรเฮ้ยเตาวุ้นเจี้ยนะ
ดู
มันคือไหนเนี่ย
ดมกินดมกิน
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยเฮ้ยหายตัวได้ไงอ่ะอันนี้เหรอลองดิท่านผู้ชมไม่รู้อ่ะจะเอาเนี้ย
เรียบร้อ ย เรียบร้อย อันสุดท้าย โอเค
ครับท่านผู้ชม มันชื่อว่าอะไร Fortune
ฟอร์จูเนอร์
drop เอ้ย drop เงินจาก NPC 20% แต่ของพี่มันยังไม่มีดีมันต้องเวลถัดไปดีใช่ไหมมันต้องไปทีละเวลทีละเวลแน่เลยนะผู้ชมเฮ้ยของโคตรแจ่มมาเนี่ย
นี่อันสุดท้ายอ่ะล่องหน
นะ
อันสุดท้ายนั่นแหละล่องหน
เอาดิท่านผู้ชมเอาดิอย่างเงี้ย
โอ้ยอยากล่องหนจัด
เดี๋ยวเราล่องหนฟาร์มนะเดี๋ยวเราล่องหนฟาร์มนะ
โอ้นี้อ่ะ
งามงามงามแค่นี้
เออ เออ
เพื่อหมายถึงว่าปลาพวกปลาอะไรพวกนี้มันเอามาค้าพวกนี้เหรอพวกปลา
เออเอาเข้าอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เฮ้ยถือว่าแจ่มอยู่นะผู้ชมเดี๋ยวเราจะ
โอ้ยซ่อนแอบได้
จริงแต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไหม Let's go โหล
ไม่เห็น
test โอ้โห ผมสุ่มไปแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมสุ่มไปประมาณ3รอบเอ้ยไม่ใช่3รอบดิประมาณ8รอบได้ท่านผู้ชมดูดิสุ่มจนได้ออร่ามาเนี่ยท่านผู้ชมดูดิโอ้สุ่มได้มาแต่ไม่ได้เปิดผมอัดคลิปไปแล้วท่านผู้ชมแต่มันกดหยุดอัดพอดีผมกด2ทีอ่ะโอ้โคตรจบอ่ะท่านผู้ชม ฟาร์มไว้ประมาณ 2,000 2,500 ครับแล้วก็สุ่มไปแล้วประมาณ10รอบครบแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเหลือ800อันคือตอนที่แบบได้คือขิงเลยอ่ะจะเอาไปขิงตู่เลยอ่ะท่านผู้ชมโอ้อย่างนี้ต้องมาทำใหม่หมดเลยท่านผู้ชมไม่ได้สุ่มให้ดูด้วยไม่เป็นไรท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่สุ่มได้ผลเพชรนะผลเพชรสีแดงยังไม่ออกนะผมว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้อีกประมาณ 2,500 ไว้สุ่มกับตู่พรุ่งนี้วันนี้ผมสุ่มไปแล้วท่านผู้ชมครบ10รอบแล้วมันสุ่มไม่ได้แล้วต้องรอ2ชั่วโมงตองนองตองแตงตองแตงท่านผู้ชมฟาร์มมาเรียบร้อยกับอีกเท่าไหร่โอ้ย 3,000 เหรียญ summer กับอีก 2,000 เหรียญอะไรไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม 2,000 เหรียญโอนี้พอไหมท่านผู้ชมปลายังไม่แลกนะดูดิ ตกไว้อย่างเริ่มครั้งที่แล้วพี่แลกไว้700น้องแต่
แล้วตกปลาชิว แล้วตกปลาชิว
เพื่อ
ไม่สนน่ะ
เอาตกไม่ได้
น้ำเบดิอย่างนี้อดอย่างนี้อด
ขอตัวหนึ่งต้องมาท่านผู้ชมตัวหนึ่งมาหาผมอะบ่อยเพิ่งยุบบอ พอเลยอย่างเงี้ยไว้ก่อน
เรียบร้อย
ตู่ทำเพื่ออะไรอ่ะ
รอบที่สองไงดิเดี๋ยวรอบที่สองไงดิ
โป้ง 460ท่านผู้ชมครั้งที่แล้วผมได้700แต่ว่าน่าจะลืมเปิดให้ท่านผู้ชมดูไป ผลเพชรตู
อย่ามาอย่ามา
อะไร
number number number
โอ้มันจะเอามาทำไมอ่ะ20
number
30 นาทีคูณ2 EXP อ่ะ
มันบอกว่าพี่เอาไปฟาร์มไหมผลพานี่เอาไปฟาร์มต่อ ผลพาก็เอาฟาร์มต่อ
เฮ้ย500โอนี้ ไปดิเอาไปทำไมอัดมันจะงอม แต่อันนี้ผลเพชรต้องมาแล้วท่านผู้ชมผมได้กินผลเพชรแล้วเฮ้ยหมวก โอ้ยเฮีย
number number
ตัวเองทำบ้าอะไรอ่ะ
number number number
แล้วถ้ามันมาเองจะมาร้องนะ โอ้ท่านผู้ชมดูดิ โห500โอนี้
เราเอาไปสุ่มอีกรอบให้โอกาสอีกรอบนึง
มันจะสุ่มครบ10 รอบแล้วเนี่ย
เราก็เอาอีกรอบนึงแบบเนี้ย
น้องเหลือกี่รอบเนี่ยท่านผู้ชมเหลืออีก2 รอบไปกดคำว่าดำเนินเอ้ยผลเพชรมีตัวอะไรบ้างตัว I ท่านผู้ชม DI Diamond DI Diamond
Diamond Diamond เลย Master Sprinkler ไปก่อนแล้วกัน
นี่มันออกยากอะไรขนาดนั้นน่ะ ไม่มาจริงวะท่านผู้ชม
ไม่เข้าไปโอเคจะฟาร์มใหม่ก็ไปฟาร์ม
โอ้ เหลืออะไรเนี่ยเหลือ 1,000 ฟาแต่ถ้าจนไหนฟาร์มมา 2,500 ไปสุ่มต่อโอ้คืออะไรโคตรงอมอย่างเงี้ยฟาร์มทั้งคืนฟาร์มทั้งวันสุดท้ายมาสุ่มได้ของเกลือโอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนท่านผู้ชมเรามาเจอกันอีกทีตอนที่2 ชั่วโมงแล้วไป let's go เว้ยผลเพชรเว้ย
ไงล่ะ
ดวงโคตรดีสุ่มนั้นดวงโคตรดีอ่ะพี่สุ่มดวงโคตรดีอ่ะ
มั่วเลยมันได้อย่าบ้านะเดี๋ยวได้ตายหรอกเดี๋ยวโดนฉับทีเดียวตายหรอก
เอาแล้วผลเพชรมันก็หายสิเอางี้ท่านผู้ชมเก็บไว้ก่อนเลย
เอา
เอา
โอ้ กินเลย
ไอ้โดนดิ
โอ้เราไม่กินโอ
เดี๋ยวไปขายต่อเดี๋ยวไป้ขายเลยอ่ะท่านผู้ชม
เพื่ออะไรอ่ะ
มาท่านผู้ชมผมจะกินผลเพชรใน3
เออ
2 1 3 2 1เอา what the fuck ไม่เห็นได้เลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันเพชร
เฮ้ยอันนี้คือผลเพชรอันใหม่กับผลเพชรอันเก่าลองเลยไหมลองเลยไหม
มาดิลองกินคู่เลยมา
เอามาท่านผู้ชมมากินพร้อมกันนะ3 2 1อีทน้องเฮ้ยแล้วผลพุดด้ามันจะหายไปนะเรียบร้อยผลพุดด้าหายไปเลย
แล้วมีคำว่า confirm อ่ะ เรียบร้อยอุ้ย
เฮ้ย ลองเลยไหม
นี่ของเป็นปีกเพชร
เอาฮึบ
เว้ยสีแดงดูปีกดิปีกสีแดงอ่ะ
อุ้ยตัวสีแดง ไหนปีก
ข้างหลังไงเอ้า
ปีกอะไร
ไม่เห็นปีกเหรอทำไมไม่เห็นปีกอ่ะ เนี่ย
บ้าอะไรอะไม่เห็นมีปีกอะไรเลยไหนไหนไหนลองดูลองดู 1 2 3พุ่ง เอาไอ้ไม่พุ่งอ่ะ
พุ่งเลย
พุ่งไปพร้อมพี่ไงเอา
โอเค
โอ้ย
มาดิมา
เอา1 2 3พุ่งโอ้ย
เฮ้ย skill หนึ่งเลยเฮ้ยเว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 ้ย
เอาต้องกดค้าง
เว้ย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะไม่ได้ยินเสียงผลเพชรเองอ่ะเว้ย ไปดูดิ เรียบร้อยโปร
มันกด skill หนึ่งก็ได้
เดี๋ยวเราเอาเข้าใหม่ดีกว่าผู้ชมเสียงมันไม่มาโอ้
สวยดิ
มาดิ
รออยู่เนี่ย
1 2 3เว้ย
นี่ไงมีงั่งเห็นไหมบอกแล้ว
มีงั่งอะไรมีงั่งอะไร โดนรัวๆดิเอาไปไหนอะ
เฮ้ยจะเตรียมเพื่ออะไรอ่ะไม่รอหรอก
เอาไม่ต้องลอง skill ไงถ้าผู้ชมอยากรู้ว่า
โอเค
skill เป็นไงท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะอีกทีนึง
ยืนเรือดิ นี่
โบ้งระเบิด skill ระเบิดเบ้ง
ยืนเป็นนี่ยืนปกติดีกว่า
มา1 2 3
เฮ้ยมันตันด้วย
เอ้ยรัวๆรัวๆรัวๆ
เดี๋ยวดอกไม่ได้พี่วิทย์ลองไหมลองไหม
พุ่งบัม
เดี๋ยวดอกไม่ได้
อุ้ย
ไงล่ะ
บัม
บัม บัมตกน้ำนะเรียบร้อยบัมตกน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวตายน้อง
โอเค
ระเบิด
มันเพื่ออะไรมันจมน้ำจะตายแล้วพี่ได้กดน้ำได้
ระเบิด
ได้กดน้ำกดน้ำ
<laughs>
กดน้ำตาย
เติมมาพี่ฟาร์มดิโอ้ท่านผู้ชมดูดิ
พี่พีทอะให้ผมขึ้นเรือตั้งนานแล้ว มัวลำไงเห็นได้จิ้มหมด ไม่เอา
พูดเยอะเหรอพูดเยอะเหรอ
ไม่เอาเอเนจี
โอ้เริ่มเปิด
รอนานแล้วแต่เก็บสิ
เฮ้ยได้แล้ว skill 3น้องลองเลยไหม skill 3 1 2 3ท่านผู้ชม เฮ้ยเอา
ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ
ลองดิมาเปิด PP อ่ะยืนนิ่งเองยืนนิ่งไงน้อง
นิ่งไงเนี่ย
skill 2ก่อน เขาเรียกว่าเปิดฮาคิสังเกต
โอเค
skill 3ต่อ
แล้ว skill เปิดเฮ้ยเฮ้ยจอมแดง
อะไรอะไรอะไร
พี่แจกโดนบ้างไหมล่ะ
พี่ก็ตายดิน้อง
ไม่ตาย จะแย่งเพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ไปเปิดทำเพื่อเอ้ยได้แล้ว ulti
จะรองั้นเปิดเผานะ
1 2 3เฮ้ยเฮ้ย กระจกเงาหมื่นบุกผา
ใช่เหรอ
เอารออะไรอะรอดูดิตุยเอ็งเปิด PP เปิด PP
อยากได้บ้างอ่ะอยากได้ skill บ้างอ่ะ มันเปิดตั้งนานแล้ว
เอ็งรอเอ็งมานี่ดิมาตรงนี้ดิกระจกเงาหมื่นบุกผาน้องมาเพื่อลองดู skill ulti นะ เป็นไง
เดี๋ยวนั้นเดินดิ อ๋อติดกำแพงโอ้
เอาตาย
โห
โอ้ตัวผลยังกากท่านผู้ชมแค่เปลี่ยนสีมาเฉยๆยังไม่เพิ่มอะไรเลยอ่ะแจกผลเพชรฟรีอ่ะซึ่งผมสุ่มได้ปกติก็ไม่เอาอยู่แล้วอ่ะเหมาะสำหรับเก็บเอาไว้นะ อันนี้พี่ว่า
จริงเก็บสะสม คือท่านผู้ชมจำไว้เราเป็นนี่เราเปิดหัวให้ท่านผู้ชมดูไงว่าเหมาะสำหรับเก็บสะสม
พุ่ง ใช่ใช่อันนี้คือลองรีวิวให้ท่านผู้ชมดู
แต่มันตีที4,000เลยนะ
ใช่เหรอ
skill หนึ่งอมอ่ะ ไม่เปิด damage อ่ะ
ไหน damage อยู่ไหน
นั่นแหละ
มาผู้ชมลองรับนับ damage ดู1 2 3 skill 1
อุ้ย
1,200ต่อย900เอ้ยแรงอยู่นะ
รออะไรอ่ะ
1,100
เดี๋ยวลอง ulti
อุ้ย
1,600 ulti อ่ะ
อะลอง ulti เท่าไหร่ 2,000น่ะ
มาพี่มาลอง skill นี้ออกมาโอ้
พี่เวล200แล้วพี่ฟาร์มเวลโตไว้600เลยอะ
เราอะไรฟาร์มได้ shield ด้วยเจอ skill
อะไรอะ เฮ้ย
วิ่งวับไปดิวิ่งวับไปดิ
นี่ไงเอาเหรอ
ตกปลาใส่นะเอาตกปลา
ต่อไปดิ ไหนตัวปลาทำ damage มั่วจัด
นี่ไง
เอา
ตกปลาทำ damage ไหมล่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ทำ damage ไหมล่ะ
ร้านตัวปลาทำ damage ท่านผู้ชม
ซี่ตกปลาต่อ
โอ้ไปสุ่มก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลอง warp ไปสุ่มเลยไม่รู้ว่าสุ่มได้ยังลองดูก่อนเลยท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมเราต้องแปลงร่างเป็นผลเพชรสุ่มเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีผลเพชรอยู่แล้วมันจะให้หมวกเรามาไม่ก็ผ้าคลุมมาสุ่มเลยดีกว่าท่านผู้ชมเราจะกินข้าวเสร็จแล้วก็อิ่มพร้อมเอาหมวกในตำนาน
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ไม่ได้หรอก
ผลเพชรมาถ้าไม่ได้ผลเพชรพี่ให้เองผลหนึ่ง
ต้องให้มันกด พี่ต้องให้มันกด
ถ้าได้สองผลแม่ฝันไม่เถอะตู่บ้าเหรอ
มันก็อดได้
ให้ตู่กดเท่ากับให้เกกดท่านผู้ชม
ก็อด
อย่างนั้นก็ได้เงิน50,000 โอ้เศษเหล็กมาทำเพื่ออะไรเนี่ยน้ำ
ก็อด น้องเอาก่อนนะ
โอ้ทำไมอ่ะท่านผู้ชมขอได้ไหมไม่ธรรมดาหายาก
ไม่ให้มันกดไง
เฮ้ยหมวก
อด ไม่ให้มันกดอด
โอ้
อดสถานเดียว
เอาดีท่านผู้ชมหรือว่าเราจะอดจริงๆอ่ะให้ตู่กดทีนึงท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้นะตู่ถือว่าเองกากที่สุดในโลก
เดี๋ยวพี่ก็รู้
ที่โลกเคยมีมา
นี่ไงนี่ไง
อันนี้คือตู่กดนะผู้ชมอันนี้คือตู่กดนะ เรียบร้อย เหยื่อไปตกปลาครับฟรีๆของโคตรกากกดไปเลยท่านผู้ชม ถ้าไม่มาก็ไม่มาเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
แล้วบอกแล้วไงล่ะ
เฮ้ย มาดิ โอ้ย
เหมือนใส่เลยอ่ะดูดิใส่ให้เลยอ่ะ
เอ้ยดูดิมันเพิ่มเลือดตั้ง500อ่ะน้องมันเพิ่มอะไรบ้างเนี่ย
ใส่ให้เลยอ่ะดูดิ เพิ่มเลือด500
แล้วอะไรอีก
เพิ่ม damage ทุกอย่าง 5%
เพิ่มได้ทุกอย่าง 5% เลยเหรอ
แล้วก็ขายปลามันจะได้ 30%
เอาดี
แม่ก็ตีมอนก็ได้ 30%
ไปท่านผู้ชมหมวกเราขาดหมวกแค่อันเดียวจะได้ไหม โอ้ผลเพชรก็ไม่ได้หรอ อุ้ยถือว่าแจ่มอยู่นะตอนนี้ท่านผู้ชม สมครบหมดแล้วท่านผู้ชมเหลือรออีก2 ชั่วโมง แล้วตอนนี้เรามีอะไรบ้างเป็นแบบเหมือนเป็นนักรบชุดแดงอ่ะเอางี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป สุ่มผลแบบไอ้นี่ดีกว่าใช้เหรียญซัมเมอร์ก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปท่านผู้ชมผลสายฟ้าสีเหลืองพร้อมหรือเปล่า
อยากสุ่มด้วยอ่ะ มันเอาออกไปแล้วมันเอาออกไปแล้ว
เอามันเป็นผลเพชรอ๋อ
มันเอาออกไปแล้ว
โอ้เป็นผลเพชรเหรอ
รออะไรอ่ะ
โคตรกากอ่ะ
มันเกือบสุ่มได้สีชมพูอ่ะ
ลองดูท่านผู้ชมว่าจะได้เป็นผลเพชรไหมถ้าผลเพชรกากๆมา
นิดเดียวอ่ะ
โอ้ยแม่มอส โอ้
ไว้ก่อนมันมอก็ไว้ก่อน
เชี่ยถ้าพี่ได้แม่มอสนะพี่กินเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้มันกดก่อนถึงพี่จะได้
ผลแสงนะผู้ชมเก็บก่อนเลยเงี้ย
พี่ต้องให้มันกดก่อนรอบนึงถึงพี่จะได้
กดก่อนรอบนึงอะไรมันไม่ได้แล้วน้องมันหมดเวลาสมแล้วไปท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และอัปเดตหน้าจะเป็นอะไรรอรับชมได้เลยท่านผู้ชมอัปเดตนี้เป็นผลเพชรเนี่ยบัมโชว์ไปท่านผู้ชมเจอกัน บาย